สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าประวัติกีฬาเซปักตะกร้อ เซปักตะกร้อเป็นการละเล่นของไทยมาแต่โบราณ แต่ไม่มีหลักฐานแน่นอนว่ามีมาตั้งแต่สมัยใด แต่คาดว่าราวๆต้นกรุงรัตนโกสินทร์ คนเล่นไม่จำกัดจำนวน เล่นเป็นหมู่หรือเดี่ยวก็ได้ การเตะตะกร้อเป็นการเล่นที่ผู้เล่นได้ออกกำลังกายทุกสัดส่วน ฝึกความว่องไว ความสังเกต มีไหวพริบ ทำให้มีบุคลิกภาพดี มีความสง่างาม และการเล่นตะกร้อนับได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของไทยอย่างหนึ่ง ในการค้นคว้าหาหลักฐานเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดกีฬาตะกร้อในอดีตนั้น ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้อย่างชัดเจนว่ากีฬาตะกร้อนั้นกำเนิดจากที่ใด จากการสันนิษฐานคงได้หลายเหตุผล ดังนี้ ประเทศพม่าเมื่อประมาณ พ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ พม่ามาตั้งค่ายอยู่ที่โพธิ์สามต้น ก็เลยเล่นกีฬาตะกร้อกัน ซึ่งทางพม่าเรียกว่า ชิงลง ทางมาเลเซียก็ประกาศว่าตะกร้อเป็นกีฬาของประเทศมลายู เดิมเรียกว่า ซีปักรากา คำว่ารากาหมายถึงตะกร้า ทางฟิลิปปินส์ก็นิยมเล่นกันมานานแล้ว เรียกว่า ซีปัก ต่อมาเรามาพูดถึงกติกาการเล่นตะกร้อ กติกาการเล่นตะกร้อ ประเภทเดี่ยว มีผู้เล่นตัวจริง สาม คน สำรอง หนึ่ง คน ประเภททีม ประกอบด้วย สาม ทีม มีผู้เล่น เก้า คน และผู้เล่นสำรอง สาม คน ตำแหน่งของผู้เล่นมี สาม ตำแหน่งคือ หลัง หน้าซ้าย หน้าขวา การเปลี่ยนผู้เล่น ในทีมเดี่ยวเปลี่ยนตัวได้หนึ่งคน และถ้าเหลือน้อยกว่าสามคนถือว่าแพ้ ผู้มีชื่อในทีมเดี่ยวที่เล่นมานานแล้วจะลงเล่นในทีมเดี่ยวต่อไปไม่ได้ การอบอุ่นร่างกาย จะต้องอบอุ่นร่างกายก่อนเป็นเวลา สอง นาที พร้อมเจ้าหน้าที่และนักกีฬาไม่เกิน ห้า คน ตำแหน่งของผู้เล่นระหว่างการส่งลูกเสิร์ฟ เมื่อเริ่มเล่นทั้งสองทีมพร้อมในแดนของตนเอง ผู้เล่นฝ่ายเสิร์ฟจะต้องอยู่ในวงกลมของตนเอง เมื่อเสิร์ฟแล้วจึงเคลื่อนที่ได้ ส่วนผู้เล่นฝ่ายรับจะยืนที่ใดก็ได้ การเปลี่ยนส่ง ให้เปลี่ยนการส่งลูกเมื่อฝ่ายส่งลูกผิดกติกา หรือฝ่ายรับทำลูกให้ตกบนพื้นที่ของฝ่ายส่งได้ การขอเวลานอก ขอได้เซตละหนึ่งครั้ง ครั้งละหนึ่งนาที การนับคะแนน การแข่งขันใช้แบบสองในสามเซต ในเซตที่หนึ่งและเซตที่สองจะมีคะแนนสูงสุด สิบห้า คะแนน ทีมใดได้ สิบห้า คะแนนก่อนจะเป็นผู้ชนะในเซตเซตนั้นทั้งสองเซต จะไม่มีดิว หากทั้งสองทีมได้ สิบสาม ก่อนหรือ สิบสี่ เท่ากัน พักระหว่างเซตสองนาที ถ้าเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งเซต ให้ทำการแข่งขันเซตที่สามด้วยไทเบรก โดยเริ่มการเสี่ยงใหม่ โดยใช้คะแนน หก คะแนน ทีมใดได้ หก คะแนนก่อนเป็นผู้ชนะ แต่จะต้องแพ้ชนะอย่างน้อย สอง คะแนน ถ้ายังไม่แพ้กันไม่น้อยกว่า สอง คะแนน ก็ให้ทำการแข่งขันอีก สอง คะแนน แต่ไม่เกิน แปด คะแนน เช่น แปดต่อหก หรือ แปดต่อเจ็ด ถือเป็นการยุติการแข่งขันแบบไทเบรก เมื่อฝ่ายใดก็ตามได้ สาม คะแนน และขอเวลานอกได้เซตละ หนึ่ง ครั้ง ครั้งละ หนึ่ง นาที สำหรับไทเบรกขอเวลาได้ หนึ่ง ครั้ง ครั้งละ สามสิบ วินาที ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ